เสร็จแล้วค่ะทุกคน แกงจืดกระดูกอ่อนใส่ผักกะหล่ำ แครอท แล้วก็เต้าหู้ เมนูง่ายๆ แต่อร่อย มาทำแกงจืดกระดูกอ่อนใส่แครอท แล้วก็กะหล่ำค่ะทุกคน อันนี้เต้าหู้ เนี่ย เครื่องเคียง รสดี ซอสปรุงรส กระดูกอ่อนกับแครอท เดือดเลยค่ะทุกคน ใส่ผักกะหล่ำลงไป ใส่เต้าหู้ลงไปค่ะ ใส่ผักชีต้นหอมลงไปค่ะ เนี่ย เมนูง่ายๆ แต่อร่อย